ครับวันนี้เราพาคุณมาแนะนำนะครับ Honda รุ่นใหม่ครับ ซี ที หนึ่งสองห้า ครับ เป็นรถที่ว่ามีดีไซน์เก๋ไก๋นะครับ เป็นวินเทจ สเปคต่างๆของ Honda ซี ที หนึ่งสองห้า เราจะพาคุณมาติดตามฟังรายละเอียดนะครับ ได้จากคุณจุธามาศอิงปริงกานันท์ครับ
ก็วันนี้เนี่ยเป็นการเปิดเทรนด์การขับขี่รถจักรยานยนต์แนวใหม่ในประเทศไทยนะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Time to Trail ตัว Honda ซีทีหนึ่งสองห้า
ได้เวลาออกนอกเส้นทาง
เนี่ยเป็นรถ Leisure Bike ที่เรามองกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ค้นหาเส้นทางใหม่ๆนะคะ ก็นำเสนอตัวรถที่ขับขี่ง่ายนะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่เป็นแบบเกียร์วน ก็ยังตอบรับกับผู้ที่ชอบการขับขี่สายลุยเนี่ยด้วย อุปกรณ์ติดเครื่องยนต์เนี่ยอย่างเช่นมี Engine Guard นะคะ มีท่อไอเสียที่ยกขึ้นสูง เอื้อต่อการลุยน้ำลึกได้ กรองอากาศก็อยู่สูงเช่นเดียวกัน พวกนี้ก็คือสามารถเข้าป่าลุยน้ำได้เลยนะคะ สายท่องเที่ยวจะชอบมากเลยก็คือ rack ด้านหลังที่เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็มีความกว้างมากที่จะแพ็คอุปกรณ์ออกท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งได้นะคะ ฝากไว้เป็นทางเลือกใหม่ของคนที่ชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะคะ จะไปแบบ two wheel four wheel หรือว่า six wheel ก็ได้ค่ะ